ได้ลงรถ
หมดเรือละแล้วละ
เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีเสี่ยงไข่
ตะกี้หกก็ได้
ป่าช้า
นอนผู้ที่บริจาค กิน คือไข่ ทำมันบ่แตกคือไปอีกนี่บ่ ผมบ่แตก ตัวมานี่
สโกสกา
ใส่อันนี้บ่สิเสี่ยงสินะ
นี่ไข่นะไข่ตัวเดียวบ่เชีย
คันบ่ถือบอนเพิ่นก็บ่แตก
เพิ่นบ่อยู่อด ชึกไหมก็บ่แตกไข่
เดี๋ยวไปเบิ่ง
เห็นรถ
ถ่ายได้แล้วว่านี่ถ่ายวิดีโอ
ได้เบิด เอายับเข้าว่างนี่
เดี๋ยวไปเบิ่งเนาะเบิ่งว่าเพิ่นสิอยู่บ่อนใด
ตัวนี้นะ
ถ้าเพิ่นบ่อยู่ก็คือไข่บ่แตกอันนี้มันป่าช้า บ้านโพนยานาง
มายังก็บอกว่า
นี่มาไหม
จะโก้จะกล้ายังก็
เอาลองมึงเขาบอกนะ ลองรถ ลองรถ
ตะกุกตะกะ
เขาบอกได้ประวัติ
เอาจะเข้ากันที่
ไอ้เจ้า
เข้ากันบ่
นี่ทายอย่างไรนี่ทายอย่างไร ลงรถมาดิ
บ่ได้ใจกันเลยติ
ก็ค่อยมันก็แตกนะ
ได้ลงรถ
ทำมันอยู่อ่ะ
หมดเรือละลงละ นี
อยู่นี่แล้ว
่ นี่ก็
พุทธ
มาเนี่ยใช้เชียมัน
เจ้าก็หาดังไพ่วะนี่
เจ้าดังกัน ทุกคนจะดังชั่วกันเลยล่ะ
เอาแดง
ขอให้ลืมไว้นะเคยกกกับทั้งดังไพ่วะนี่ไพ่บุติดเจ้าก็เสียไฟเข้าบ้านเจ้าชีว่าได้ไหมฉัน
<laughs> อ๋อ อันนี้มันป่าช้า
โอมากับไฟปมาโอ้โห
บ่เคยเข้ามาเบิ่งจักเทื่อ โอ้ต่างจากบ้านนั้นเนาะ ว่าเพิ่นมาเฮ็ดอยู่พี่วะอันนี้นะ ศาลพระภูมิ มาเฮ็ดอยู่ป่าช้าเลย ศาลพระภูมิ เมื่อกี้นี้แม่นเพิ่นเสี่ยงไข่ ถ้าถือบอนเพิ่นอยู่ก็แตกบอนเพิ่นบ่อยู่ก็บ่แตก
โอ้ย จังหน่วยใหญ่เนาะ จังหน่วยใหญ่เนาะ มักอะไรเมงอยู่ อย่างเมื่อวานเนี่ยอย่างผู้เดียวเด้
เสียตอนนาผู้หญิงอยู่นะ
บัดนี้ขุดบ่อนนั่นไข่แตกบ่บัดนี้
อ๋อ เออนี่
เออ
แม่นเบิดนี่
พูดบทมอก่อนดิ
เออคุณบอกไข่ลงตะก่อน
ผู้บอลไข่ตก
โอเคครบคนละขุดมาสิ
ก็เล่าแล้ว
มีมันคนขุดก่อนได้
คนมาคุดก่อนบาทหนึ่ง มาคุดเนี่ย สองบาท
เชาะเชาะ
คนขุดตะก่อนแต่คนอื่นขุดได้
ได้ การนำ บอกก็เราวันเคยคือว่าโอ้ นั่นแหละ
ขุดจนวัดที่รักกับแม่ได้
เรียนรู้ไว้เนาะ <laughs>
ดีแล้ว
ราชพร
สี่ลัก
เออ
โอ้
รักก่อน
มันก็ต้องมี
เลิก 50 เซน
ผู้ช่วยแน่เห็นป่ะ
<laughs>
เออแม่เดี๋ยวเราชุด
ที่รัก
ทั้งขุดทั้งดังไฟวะ
โอ้วางเช้าเช่นกับพวกแล้วอยู่อ่ะ
ใครบ่ได้ช่วยเจ้าได้
ดินเข่ง
บริกอกแล้วบริกอกน้ำแล้วถ้าบ่สวยกัน
บ่ได้เอาเรามาลงอีกเนาะ
ยังบ่ได้ผาจะกู ผาจะลบ
คนลุกเลย ไปรถเนี่ย
เอายก
ลุกเลยไปเอาเรามาลง
โย่วีซ่าจะโพได้ วีซ่าจะโพบ่เอาแล้วก็แม่นบ่ได้มีแล้ว
ชนพอแล้วนี่
บัดเฮ็ดแล้วแล้วได้อยู่บัดสิเด้อนี่
พอแล้วก็
โอ้แต่คุณไม่ยาก รถเดียวเรือเฟืออีก หลายว่าอีกบัดนี้ประชาชนมาน้ำหลัง ไปบ้านในเมืองมาน้ำหลังอีก
เคยหลายเนาะ
ต้องว่าเอาคนเอาให้สูง
ผมแล้วจักมาตัดเอา ใส่พูดก่อน
ไปซื้อหมูป่า
เพราะว่าให้เฮ็ดทำถุงน้ำเลย
ทำเล็กนี่
มาตัดเอา
ใส่มันแน่นก่อนเนาะแน่นปาดมาเดียว
ผมลุกลี่เขาแล้วกู
คิดงามมันน่ะ ลุงรีบไปผู้เดียว
อืม
เอออย่าเจ็บหลังเจ็บแอวนะ
<laughs>
ใหญ่พวกเจ้าหมายมองคนเนี่ย
โอ้ยได้เขาก็แจ้งบ่ได้ดอกอันนี้เบิ่งทางที่เขาสิมัดทางนะครับ ลูกรถ หก แจ้งบ่ได้ดอก
แต่เจ้าบาดานกับเจ้าเบื้องเอง เขาเอาพื้นเอาอย่างเขาแล้วบัดนั้นกับเจ้ามาอีกแล้วต่างหากตรงนั้น
พื้นแล้ว ลงพื้นใจคนเนาะ
บ่กองนั่นเอาห้องมาใส่กับเบิดแล้วกองนั้น กองนี้ยามมัน
เนี่ยตัวนี้ก็ใช้ได้แล้วนะ แม่เราตัวนี้แล้วนะ
ลักใหญ่ขนาดเนาะ
ไม่ใหญ่พวกเนาะ
ง่ายเลย
บ่ไม่นี่ จะเป็นผ้าอะไร เอาน้อยๆก็เหลือง
ผมลองพอดีเลยตอนนี้
เออ
แย่ไปใช่ฮัน
นี่ข้างหลัง
ไม่ไร นี่ไง เจ้าคือยุดถอย
ใจรับเลยครับ
ต้องอันนี้ห้องเนาะ ตัวนั้นอยากน้อยเบิ่ง ต้องเอาฝ่ายปักลงดิน ใส่ทางไหนทางนี้บ่
ซ้ำซ้ำซ้ำ
ใหญ่หัวจัก
ขวางขวาง ง่ายพู
ใหญ่
เอาตัวใหญ่ตัวใหญ่มาก่อน ใช้ไม้ใหญ่เท่ามันมีดิ
ไม่ง่าย
ไม้ใหญ่มาก่อน
เอาไม่หาวเข้ามาเลย
เข้ากลางด้วยนะ ขึ้นไหนมันได้ตัวใหญ่เลยลุ่มแล้วทาง
นี่ปืนบ้างไม้ฮาวหลายอยู่น่ะ
หลายเนาะไม่ไปแป๊บเดียวนะ
เพื่อไว้ข้างนอกนะ
ลักคือขาดลักหนึ่ง
ขาดสองเหรอ ขาดรับหนึ่งเนาะ
ว่ามันติดเครื่อง
ตัวน้อยอยู่ลุ่มเลยว่า บ่ได้นะกู
ตัวน้ำไม้เพื่อบ่
ตัวนี้มันหน่อยอยู่ลุ่ม ตัวใหญ่นะ มีได้บ่ได้บ่แม่นนะ
ไม้เพื่อที่ตัวน่ะ
บ่ได้
ไหน ปึ๊บนะ ประมาณนั้นละ นี่ก็พอเพลงอะไรเนี่ย
มันจะขี้ร้ายเลยที
เพลงหาแบบ
ตัวงาม
ขั้นใช่บัน ยาวผลตัดก่อน
หาไม้งามไม่ใช่ด้วยทั้งมัน ไม่กี่ชื่อนี่
ไม่ขี้ร้ายมันใส่
ไม่กี่ลาย
เดี๋ยวไม่
ตัวมันนั้น
ตัวมันชื่อเนี่ย
ว่าตอนนั้นค้างเลย
ตัดไม้ตัดไม้
ตัด เอาดูดิ ตัดเลยนะ ตัดเหลือไม่พอ
ด้วย
นี่แล้วฝาดอะไร ทางก็ดีดีเขาขอโทษดีคนตีเขาอยู่จบ
พอก่อนนะเอาอีโดนี่ก่อน ว่าเอาโดนี่ก่อนดีกว่า
เอาเข้าแล้วว่าตีนรถอ่ะ
<laughs> แล้ว เฮ็ดกองพรแล้วก็กลับไปเฮือนดีคือเก่า ตอนช่วงบ่ายๆก็แห่เข้ามาป่าช้า โอเคเนาะเดี๋ยวพ้อกันคลิปที่สอง สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะกับพิธีเฮ็ดกองพร ตามฮีตของประเพณีตาม นั่นเพิ่น เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้ก่อนบ๊ายบาย